ขอเจริญพรนะโยมนะ เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2566 นะ ธรรมะไหนก็ไม่ดีเท่ากับธรรมะดับทุกข์นะ ขอให้รู้ไว้ว่าคำว่าธรรมะ ที่เราได้ศึกษาเรียนรู้นั้นมีอยู่สองอย่าง อย่างที่หนึ่งก็คือธรรมะ ที่เป็นโลกียธรรม เป็นธรรมสำหรับชาวโลก ที่ ต้องการจะทำกรรม แล้วก็รับวิบากกรรม ฉะนั้นโลกียะจึงต้องมีผู้ทำ และต้องรับผลของการกระทำไปเรื่อยๆ มีทั้งเรื่องของบาปเรื่องของบุญ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว การศึกษาธรรมชาติ เกี่ยวกับ บุญบาปที่เราจะต้องเกี่ยวข้องเนี่ยมันเป็นธรรมชาติที่ชื่อว่าโลกียธรรม และธรรมนี้จะพ้นจากความทุกข์ มุ่งสู่พระนิพพานคือดับทุกข์ไม่ได้ ถ้าเป็นโลกียะ เพราะ คำว่าโลกียะก็คือเรื่องของโลก ที่จะต้องวุ่นวายเพราะมีเรา เป็นผู้ทำกรรมและรับวิบากกรรมนั่นเอง ส่วนธรรมะอีกอย่างหนึ่งคือ โลกุตตรธรรม ก็เป็นธรรมชาติ ที่มีอยู่จริง แต่ ต้องไม่มีคำว่าโลกิยะ โลกุตตระคือพ้นโลกิยะ พ้นโลกิยะก็คือพ้นโลก จึงเป็นโลกุตตระ พ้นโลกก็คือพ้น ผู้ทำกรรม พ้นผู้รับวิบากกรรม เหลือแต่ธรรม ที่เป็นธรรมชาติที่ไม่มีเราผู้ทำกรรม ไม่ได้หมายถึงตาย แต่หมายถึงตัวตนอันเกิดขึ้นจากการยึดมั่นถือมั่น รูปนามแม้จะยังมีลมหายใจอยู่ กินข้าวได้นี่แหละ แต่ว่างจากกิเลส ที่จะมายึดมั่น รูปนามว่าเป็นเรา แล้วเราก็ออกล่าเหยื่อด้วยการทำกรรม ทั้งบุญกรรมบาปกรรมเนี่ยตรงเนี้ยมันไม่มี หากละกิเลสได้ กิเลสความโง่ความหลงเนี่ยถ้าละมันได้ไม่ยึดมั่นถือมั่นสังขารทั้งหลาย จิตว่างจากกิเลสสะอาดบริสุทธิ์หลุดพ้นจากโลกิยะ ก็เป็นโลกุตตระ ผู้ที่ถึงโลกุตตระได้เนี่ยแม้มีชีวิตอยู่ก็ไม่ทุกข์ เพราะไม่มีเรา ความรู้สึกก็ยังไม่ใช่เราเลย ความรู้สึกเป็นเพียงนามสังขารหรือนามธรรม ไม่มีเราในความรู้สึก ความรู้สึกของชาวโลกสัตว์โลกทั้งหลาย ย่อมมีสุขมีทุกข์ที่ตัวตนจะต้องไปรองรับ ส่วนพระอริยเจ้าทั้งหลายนั้นความรู้สึกนั้นมี อยู่แต่ไม่มีตัวตนไปรองรับ ไม่มีเราในความรู้สึก รู้สึกเฉยๆแม้ทางกายจะรู้สึกเป็นสุข หรือเป็นทุกข์เช่นหนาว กายนี้หนาวเกินไปร้อนเกินไปก็รู้สึกเป็นทุกข์ หากพอดีแล้วก็จะรู้สึกเป็นสุข หิวข้าวก็เป็นทุกข์ อิ่มพอดีก็เป็นสุขอย่างนี้เป็นต้น อันนี้เรื่องของกาย แต่เรื่องของใจนั่นน่ะไม่มีเราใน ความรู้สึก ที่เกิดขึ้นแต่ละขณะขณะ ทั้งที่ความรู้สึกมีอยู่ ใจก็เฉยๆ เห็นอยู่รู้อยู่ ความรู้สึกนึกคิดเป็นปรากฏการณ์ของนาม นามก็เป็นธรรมะ เรียกว่านามธรรม กายนี้เป็นปรากฏการณ์ของรูป รูปนี้ก็เรียกว่ารูปธรรม ไม่มีความเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาในนามรูปรูปนาม ทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ บริหารธาตุขันธ์อยู่ กินข้าวได้ปกติ ทำการทำงานต่างๆได้ตามปกติ มีเฉพาะแต่การงานตามหน้าที่ที่จำเป็น ในการเป็นการอยู่ เรียกว่าการบริหารธาตุขันธ์ ของตนบ้างของท่านบ้างที่เกี่ยวข้องกันแค่นั้น โดยไม่มีความเป็นเราในรูปนาม ไม่ว่าจะทำอะไร จะอยู่ในอริยบทไหน ก็เป็นธรรมล้วนๆ มีแต่รูป นามที่เกิดดับเกิดดับ ต่อเนื่องกันไปอย่างเงี้ย เหมือนกินข้าวเนี่ย เป็นแค่การบริหารธาตุขันธ์ เป็นกิริยาในทางธรรม ก็คือ การกินเป็นกิริยารูป รู้อยู่เป็นกิริยานาม เราอยู่ตรงไหน ไม่มีเรานะไม่มีเรากินทั้งที่กิน อาหารอร่อยอร่อยหรือไม่อร่อยก็แล้วแต่ ก็กินไป เป็นสักแต่ว่ากิริยา ในทางธรรมเท่านั้น ไม่มีผู้กินนะจึงเป็นโลกุตตรธรรมได้ ที่เราได้ศึกษากัน ที่ว่าศึกษาโลกุตตรธรรม ก็เพื่อสิ่งนี้แหละ เพื่อให้เหลือ กิริยาของรูปนามโดยไม่มีกิเลสมาปรุงแต่งให้เกิด เรื่องของเราเป็นผู้กิน ส่วนโลกิยธรรมนั่นต้องโง่ ต้องโง่ต้องหลง ยึดมั่น สังขารรูปนามว่าเป็นเรา สำเร็จขึ้นมาแล้วเรานี่แหละเป็นผู้กิน เราเป็นผู้กิน กายก็กายเราเนี่ยเรากินนะเนี่ย ไอ้ความรู้สึก ต่อการกินก็คือเราในความรู้สึกในระหว่างของการกิน เพราะฉะนั้นเรื่องของโลกโลกียะเนี่ยจึงมี ถูกใจเราผิดใจเรา เราชอบ อาหารชอบ สีสันของอาหารรสชาติของอาหารกลิ่นของอาหาร อย่างนี้เราชอบอย่างนั้นเราไม่ชอบ เนี่ยก็เลยมีเรื่องของการ ทะเลาะเบาะแว้งกันได้ เกี่ยวกับการกินก็ทำให้จิตเศร้าหมองได้ สำหรับผู้ที่ยัง หมกมุ่นอยู่ในส่วนที่เป็นโลกียะ เพราะมันมีเรื่องของตัวเรา ชอบไม่ชอบ ถูกใจผิดใจ เป็นสุขเป็นทุกข์ แล้วก็กดดันให้เจ้าของนั้นต้อง อยู่เฉยๆไม่ได้ ต้องดิ้นรนทำกรรมไปเรื่อยๆ ในแต่ละขณะขณะ กิจกรรมต่างๆของชาวโลกียะจึงวุ่นวาย คิดมาก พูดมากและทำมาก เพราะตัณหาความทะยานอยากอันเกิดขึ้นจากกิเลส ความโง่ความหลง ความชอบความชังนั่นแหละ มันทำให้ เกิดตัณหาความดิ้นรนไป แต่ละคนที่เป็นชาวโลกียะ ไม่รู้โลกุตตรธรรมนั่นก็จึงวุ่นวายอย่างที่เห็น ในพุทธศาสนาสร้างวัดมาก็เพื่อให้บริการ แก่ผู้คนทั้งหลายมาศึกษาเรียนรู้ ให้เห็นหน้าตาของโลกียะว่ามันวุ่นวาย มันเป็นธรรมชาติที่มีไว้สำหรับสัตว์โลกทั้งหลายเนี่ยต้องเห็นหน้าตาของโลกียธรรมให้ชัดเจน แล้วเกิดอาการเบื่อหน่ายต่อโลกียธรรม จากนั้นแล้วก็เรียนรู้โลกุตตรธรรม เป็นธรรมที่ให้พ้นจากโลกียะ จะพ้นจากโลกียะก็ต้อง เรียนโลกุตตรธรรม นะธรรมนี้ก็เป็นธรรมที่ จะทำให้ โลกิยะนั้นละลายไป เรียนรู้โลกุตตรธรรม ธรรมพ้นโลกก็คือรู้เรื่องทุกข์ ทุกข์มีเพราะมีสาเหตุ ทุกข์มีเพราะมีสาเหตุ เหตุ ของทุกข์ก็คือกิเลสความโง่หลง ที่สร้างตัวตนขึ้นมานั่นเอง ต้องเรียนรู้เรื่องนี้ และรู้ว่าทุกข์มันดับได้จริงนะ ทุกข์ดับได้จริงดับอยู่ตรงไหน ก็ดับอยู่ตรงที่หายโง่ หายโง่หายหลงเลย หายโง่หายหลงที่จะมายึดมั่นถือมั่นรูปนาม ฉะนั้น จำเป็นจะต้องศึกษา เรียนรู้รูปนามให้ เห็นตามความเป็นจริงว่า รูปนามนี้ไม่มีสาระแก่นสารอะไร ที่น่ายึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเป็นตน โดยพยายามเฝ้ามองความจริงว่าเขาเกิดดับเกิดดับไปตามกฎอนิจจัง ทุกขังอนัตตา สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับ สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับ สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งมวลก็ล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา คำว่าสิ่งทั้งหลายเนี่ย ไม่ต้องดูไปไกลหรอก นะก็ดู ปัจจุบันรูปปัจจุบันนามที่ยึดอยู่นี่แหละ รูปนามกายใจจะทำอะไรจะคิดอะไรจะรู้สึกยังไง ทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วดับเกิดขึ้นแล้วดับให้ดูตัวนี้ สิ่งทั้งหลายปรากฏที่อายตนะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ปรากฏขึ้นดับปรากฏขึ้นดับ ปรากฏขึ้นทางตาก็ดับ ต่อเนื่อง ปรากฏขึ้นทางหูได้ยินเสียงก็ดับต่อเนื่อง ทางจมูกก็ดับต่อเนื่อง ทางลิ้นก็ดับต่อเนื่อง ทางกายคือเย็นร้อนอ่อนแข็งก็ดับต่อเนื่อง ธรรมารมณ์กระทบใจเกิดกับใจก็ดับต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องกันไป เห็นแต่ไตรลักษณ์ ในรูปนามนามรูปดับไปดับไปดับไปตามกฎอนิจจัง ไม่เที่ยงตามกฎทุกขังทนได้ยาก ตามกฎอนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้ก็เห็นดับไปดับไปอย่างนี้ วัดเป็นสถานที่ให้เราท่านทั้งหลายมาฝึกเรียนรู้ ธรรมะ ทั้งโลกียธรรมว่ามีหน้าตาอย่างไร หน้าตาของ สัตวะ ก็คือเรา ที่กำลังด่ากันนี่แหละ เรากำลัง วิตกกังวลกับ ของคู่นี่แหละหน้าตาของมันเนี่ยนะมันเป็นยังไง เรากำลังคิดถึงใครนี่แหละมันเป็นโลกิยะเนี่ยพวกนี้ เราพอใจ เราไม่พอใจเนี่ยนี่แหละคือหน้าตาของมัน แล้วก็เป็นทุกข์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 เนี่ย เห็นไหมเนี่ย เรากับของคู่นี่แหละ ซึ้งไหมเนี่ย หลวงพ่อกำลังนึกถึงคนที่ไม่ซึ้งอยู่ตอนนี้ ฟังยังไงก็ไม่ซึ้งไม่รู้หลวงพ่อเทศอะไรไม่รู้ มันไม่ซึ้งกำลังนึกถึงคนแบบนี้อยู่นะเนี่ย เอ๊ะที่เทศอยู่นี้จะมีคนซึ้งหรือเปล่าเนาะ ไม่มีเลยเหรอ ไม่มีคนซึ้งเลยโอ้หนามาก อย่างนั้นก็เป็นชาวโลกิยะต่อไปก็แล้วกัน แต่ถ้าใครซึ้งได้นะซึ้งโอ้ฟังแล้วเข้าใจซาบซึ้ง ถ้าซึ้งได้นะ วิถีชีวิตจะเปลี่ยน จะไม่เหมือนเดิมนะ หมายความว่าเดิมๆเนี่ยเป็นชาวโลกิยะ 100% ออกตามล่าแสวงหาเหยื่อไปเรื่อยๆด้วยความเพลิดเพลินนะ เหมือนมีอะไรบางอย่างรอเราอยู่เราเนี่ยวางแผน นะวางแผนเป็นจริงเป็นจัง เสมือนสิ่งนั้นมันเป็นจริงๆและเรานะเราจริงๆเลยนะเรา โดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวว่ามันไม่ใช่เราอะ แต่โลกียะมันว่าเราจะ จะอะไร ก็จะต้องจัดการไง จะต้องจัดการตามไล่ล่าอะไรบางอย่างที่เชื่อว่า มันเป็นตัวเป็นตนเป็นนั่นเป็นนี่ เพื่อจะเสพเนี่ย เพลินทีเดียวเชียว นะ อันนี้คือเดิมๆใช่ไหมเดิมๆของชาวโลกิยะ แต่เมื่อมาเข้าใจ ธรรมะว่านี่มันเป็นโลกิยะ และมันสามารถหลุดพ้นได้ถ้าเรียนโลกุตระธรรมนะ ก็เลยเห็น ความจริงในส่วนที่เป็นโลกุตระว่าทั้งหมดทั้งมวล ที่เป็นตัวตน นั่นน่ะจริงๆแล้วไม่ใช่ตัวตน มันว่าง มันว่างมันเป็นแค่สิ่งปรากฏที่เกิดดับเกิดดับ กิจกรรมของชีวิตนั้นเป็นเพียงกิริยาของรูปนาม ที่จำเป็นต้องปฏิบัติตามกฎของ ไตรลักษณ์แค่นั้นเอง กิจกรรมของชีวิตที่ดำเนินไปเนี่ยมันเป็นแค่กิริยาในทางธรรม แล้วทีนี้คนที่เข้าใจเรื่องเนี่ยก็จะลด ภาระ ที่เกี่ยวกับการสนองตัณหา ลงไป ภาระใดที่เกี่ยวการสนองตัณหาจะค่อยๆลดลงลดลงจะไม่เหมือนเดิมแล้ว แต่ก่อนนั้นน่ะ คือเดิมๆของโลกิยะเนี่ยมันจะต้อง สนองตัณหาไปเรื่อยๆใช่ไหม วันวันหนึ่งอย่างในจิตเนี่ยมันคิดกับของคู่ หวังกับของคู่แล้วมันก็อยู่เฉยๆไม่ได้เมื่อมีโอกาสก็แสดงออก หลังจากคิดจนกระทั่งมันเต็มในหัวสมองแล้ว ทีนี้เมื่อมันแสดงออกก็พูดหาคนมาพูด โทรไปหาคนนั้นบ้างโทรไปหาคนนี้บ้าง ไปหาคนนั้นบ้างไปหาคนนี้บ้าง พูดกันแล้วก็ไปทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับการสนองตัณหากันอย่างนี้ เรื่อยๆเหนื่อยแค่ไหน ก็หยุดไม่ได้เพราะว่าถูกกิเลส โลกิยะอันบังคับเพราะธรรมชาติ ของชาวโลกิยะเป็นเช่นนี้เอง ก็ทำกรรมไปเรื่อยๆ ทุกขณะขณะโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว พอมาเรียนโลกุตระแล้วทีนี้ก็จะเบื่อหน่าย ไม่เอาละ กิจกรรมต่างๆนั้นเอาเท่าที่จำเป็น จำเป็นก็คือจำเป็นในเรื่องของการศึกษาและสงเคราะห์ นะศึกษาก็คือศึกษาเนี่ยกิจกรรมศึกษาธรรมะนี่ บางทีก็ต้องอาศัยสื่อใช่ไหม การศึกษาก็จำเป็นกับสื่อ ที่จะกระตุ้นให้เกิดสติปัญญา เพื่อที่จะ ละ โลกิยะนี่แหละ มันต้องศึกษาไง กับกิจกรรมหนึ่งคือเรื่องของการสงเคราะห์หรือการบริหารธาตุขันธ์ สงเคราะห์ ธาตุขันธ์นี้และธาตุขันธ์อื่น ให้มันอยู่ได้ตามกฎของธรรมชาติแค่นั้นเอง ไม่มีเรื่องเบียดเบียนไม่มีเรื่องของการสนองตัณหา มีแต่เรื่องของการศึกษา เมื่อมีการศึกษาแล้วการสงเคราะห์นั้นก็จะเป็นเพียงกิริยาของรูปนาม เพราะการศึกษาไม่ยอมให้มีตัวตนเป็นผู้ทำหน้าที่ ในการสงเคราะห์ เช่นกินข้าว กินข้าวเป็นการสงเคราะห์ก้อนทุกข์ของตน แม่ครัวปรุงอาหารแม่ครัวก็ทำหน้าที่สงเคราะห์ท้องคนอื่นด้วย ผู้ที่ทำหน้าที่ ที่มีการศึกษาร่วมด้วยเวลากินก็จะไม่มีเรากิน แม่ครัวปรุงอาหารแจกจ่ายหมู่เพื่อนก็จะไม่มีเราเป็นผู้ปรุง เพราะการศึกษาจะไม่ยอม ให้มีเราโผล่ขึ้นมา ในสังขารรูปนามที่เกิดดับเกิดดับขับเคลื่อนไปตามหน้าที่เท่านั้น นี่ เข้าใจไหมหนอ ซึ้งไหมหนอ ถ้าเข้าใจและซาบซึ้งจะมีกี่คนเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ จะต้องอาศัยสติปัญญา จึงจะสามารถเข้าใจได้และซาบซึ้ง ในธรรมะนี้ มองตาแล้วส่วนใหญ่ไม่ซาบซึ้ง เมื่อไม่ซาบซึ้งแล้วเป็นไงหลวงพ่อพอคาดเดาได้อยู่ คนที่ไม่ซาบซึ้งในธรรมเนี่ย นะ ตัวตนก็จะต้อง วุ่นวายต่อไป จะต้องลงทุนในการตามล่าเหยื่อต่อไป จะต้องอยู่กับจินตนาการเพ้อฝันว่ามีอะไรรอเราอยู่ เรานี้จะต้อง ลงทุน จะต้องลงทุนไปตามล่ามันให้ได้ อันนี้คือคนไม่ซึ้งเนี่ย นะเป็นอย่างเงี้ยทุกคนแหละ คนไม่ซึ้งแต่คนซึ้งนี่ขอจอดแล้วขอจบ จอดอยู่ที่ธรรม เป็นธรรมล้วนๆอย่างเรื่องคนก็จะค่อยๆเลือนหายไป ใครที่ซึ้งในธรรมเนี่ย แล้วเคยคิดเคยหมกมุ่นเรื่องคนเนี่ยนะ มันเหมือนมีคนจริงใช่ไหมไอ้โลกียะเนี่ย แต่พอมาเรียนโลกุตระแล้วเนี่ย โลกุตระบอกว่าไม่มีคน อย่างโง่อีก อย่าเสียพลังงานที่จะทุ่มเทให้กับ ความว่างเปล่า มันไม่ใช่ตัวตนไม่มีคนสัตว์เราเขาอะไรเห็นไหม การคิดถึงคนมันจะน้อยลงน้อยลงและหมดไป ไม่ว่าจะคิดถึงคนในแง่ของความรักหรือความชังก็ตาม รวมทั้งสิ่งของต่างๆหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ มันเป็นของคู่เนี่ย มันจะน้อยลงนะถ้าคนซึ้งสังเกตได้เลย เนี่ยแล้วมันจะอยู่สงบ ใช้พลังงานเท่าที่จำเป็น อยู่กับธรรมะศึกษาธรรมะและทำหน้าที่สงเคราะห์ ตามความจำเป็น เรื่องของคู่จะค่อยๆเลือนหายไปเลือนหายไป โดยเฉพาะคนนี่แหละ หลวงพ่อเข้าใจดีนะว่า คนที่ยังหมกมุ่นในโลกียะเนี่ยมันจะมี คำว่าคนเนี่ยมาหลอก อยู่ในจิตเนี่ย เกือบตลอดเวลา หรือตลอดเวลาเลย เหมือนมีเราจริง เหมือนมีเราจริงและมีเขามีใครไม่รู้แหละ ที่ผุดขึ้นผุดขึ้นมาในจิตเนี่ย เสร็จแล้วก็รู้สึกด้วยนะรู้สึกว่า มันมีความดิ้นรนไปกับคำว่าคนเนี่ย บางที คนนั้นเรามีความหวังว่าจะได้ความรู้สึกดีๆจากเขานะ มันก็ดิ้นรนคิดปรุงแต่งและอยากจะใช้ความพยายาม ที่จะไปให้ถึงเขา แล้วใครบางคนเนี่ยพอคิดขึ้นมาแล้วมันรู้สึกไม่ดี กับคนคนนั้นมันจะเกิดอาการต่อต้าน นี่แหละมันจะใช้พลังงานเยอะกับคำว่าคนเนี่ยเป็นเหมือนกันหมดเนี่ยเราก็เข้าใจ ชาวโลกียะจะเป็นอย่างนี้ ต่อเมื่อมาเรียนรู้โลกุตระแล้วเนี่ยนะ คนก็จะค่อยๆหายไปแล้วทีนี้ แล้วทีนี้สติปัญญามันจะมาอ่านธรรมะที่อยู่เฉพาะหน้าเสียมากกว่า พยายาม เทศเรื่องนี้แล้วหลวงพ่อก็เฝ้าสังเกตจับดูพฤติกรรมพวกเรา นะว่าใครมาทางโลกุตระบ้าง จับดูพฤติกรรมเนี่ยนะหรือใครยังหมกมุ่นโลกียะ ใครยังมีความหวังเกี่ยวกับเรื่องของโลกก็คือของคู่อยู่บ้าง ยังไม่ปล่อยนะยังหวังว่า จะมีอะไรให้เราได้เล่นได้เสพได้สนุกสนาน ได้ดีมีเป็นยังนะยังไม่ซึ้งนะ ยังไม่ซึ้งเนี่ย ชาวโลกุตระนี่เขาเบื่อหน่ายแล้วหาที่เหมาะๆสักแห่งหนึ่งมีข้าวกินนะทีนี้ มีอาสมน้อยอยู่ฮะ ทีนี้ทำให้จบนะ ทำให้จบไม่มีที่รักไม่มีของรักไม่มีเพื่อน ไม่มีมิตรไม่มีศัตรูอะไรที่แท้จริง มีแต่สิ่งเกิดดับเกิดดับ ไปอย่างเงี้ย ซึ้งไหมเนาะ ถามอีก ซึ้งไหมเนาะ ไม่ซึ้งก็ช่วยไม่ได้ละ นะ ก็แล้วแต่กัมมุนาวัตตีโลโกเถอะอย่างนั้น เอาพูดให้ฟังเท่านี้แหละสาธุหน่อย